สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพ้อกันพี่น้องเช้ามื้อนี้แดดแอมแซมยามมื้อเช้าเนาะเมื่อวานฝนตกลิ้น มื้อนี้แดดนะครับอ่ะต้นไม้ก็กำลังงามนะครับพี่น้อง นะครับพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับจะนำ สาระ นาลู่มาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับการเกษตรที่เก่านะครับกระสืบเนื่องจากว่ามีอ่า แฟนคลับหลายๆท่านท่านผู้ชมหลายๆท่านโทรมาเล่นน้ำนะครับโทรมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับ การปลูกพืชปลูกผักปลูกอย่างเนี้ยนะครับแต่มาสะดุดใจกับหลายสายที่โทรมาถาม หัวหน้าสั่นปุ๋ยระเบิดรากว่าสั่นว่า มันเป็นจังไดบอกปันฟังแน่สั่นเห็นเขาโฆษณาอยู่ในวิทยุโดยเฉพาะสถานีวิทยุชุมชน แล้วก็ไอ โทรทัศน์เนาะพี่น้องเนาะช่องจานดาวเทียมต่างๆนะครับปุ๋ยระเบิดรากกาหันกานียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้สั่น <coughs> มันเป็นจังไดมันมีอยู่บ่สั่น นะครับมันต่างจากปุ๋ยทั่วๆไปจะได้ปุ๋ยระเบิดรากนะท่าน ก็ใจสะทุงก็งงว่ามันระเบิดแบบใดฮะใส่ลงไปละหากระเบิดบึ้มแล้วบอกให้จังได๋เขาจัดว่าบ่ท่านระเบิดรากนี่คล้ายๆกับว่าใส่ลงไปละหากพืช งอกหลายขึ้นให้เฮ็ดให้หากพืชหลายขึ้นน่า นะครับพืชจะเริ่มเติบโตดีขึ้นมาซั่นเนี่ยนะครับ นะครับเอาขวัญใจชาวทุ่งจะ มาบอกเป็นพี่ประนอมว่าปุ๋ยระเบิดหากมันมีจริงอยู่บ่นะครับพี่น้อง มันระเบิดได้จริงบ่ ไอ้คำว่าปุ๋ยระเบิดรากเนี่ยเป็นเป็นคำศัพท์ที่เขา ที่ผู้ผลิตปุ๋ยหรือผู้โฆษณาเนี่ยเว้าขึ้นมาเพื่อให้ ดึงดูดใจเพื่อให้เล่าใจนะครับหมายความว่าระเบิดให้หากที่มันหลบอยู่ทางในน่ะออกมาหลายๆนะนะครับ เอิ้นว่าปุ๋ยระเบิดรากก็คือกระตุ้นให้เกิด ให้พืชเกิดหากหลายๆนะครับพี่น้อง กระตุ้นให้พืชเกิดรากหลายๆเพื่อจะได้ดูดอาหารดูดปุ๋ยดูดหยังไปเลี้ยงลำต้นได้ดีขึ้นนะครับ อย่าว่าแต่ปุ๋ยระเบิดรากนะครับลองเทื่อได้ยินฮอดปุ๋ยสูตรระเบิดหัวโดยเฉพาะสูตรระเบิดหัวมันเนี่ยก็ได้เห็นก็ได้ยินมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่แม่นระเบิดให้หัวมันมุนเละเด้แต่หมายถึงว่าเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้องปุ๋ยระเบิดรากปุ๋ยระเบิดหัวนะครับสูตรระเบิดหัวสูตรระเบิดรากมาซะเนี่ยนะครับเอามื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกันนะครับมันมีจริงอยู่บ่นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเลยถามเพิ่นว่ามันเป็นลักษณะจังใดท่านเพิ่นเลยบอกว่ามันเป็นผงสีขาวๆ เทาๆนวลๆจังน้อยดอกว่าซั่นเด้นะครับ เป็นผงสีขาวๆเทาๆนวลๆว่าซั่นขวัญใจชาวทุ่งก็เลยไปตามเบิงนะครับ ตามเบิงที่ร้านขายปุ๋ยก็ไปถามที่มีหมู่ขายปุ๋ยเนาะ บอกว่าปุ๋ยระเบิดหากมีบอกมีมีมีซั่นไทบ้านซื้อดีคือหยังนี่ซั่นเด้เอาไปเขาจะเอาไปใส่ยางพาราซั่นระเบิดหากยางพาราให้มันหลายแล้วน้ำยางไหลดีขึ้นกรีดที่เบิดปีเบิดสัตว์ว่าซั่นเด้ นะครับแกก็เอาให้เบิ่งนะครับเป็นผงสีขาวๆ เทาๆ ลักษณะล้วนมือนะครับพี่น้องแตกตัวง่ายเมื่อละลายน้ำนะครับ นะครับปุ๋ยระเบิดรากนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งก็ไปค้นค้นคว้ามา ปุ๋ยตัวใดมันเฮ็ดให้ระเบิดรากได้เฮ็ดให้รากงอกได้ก็จริงๆกับปุ๋ยทุกชนิดนะครับพี่น้องเมื่อใส่ลงไปในดินแล้วครับหากพืชก็จะดูดขึ้นไปใส่นะถ้าหากอยู่ในรูปที่พืชนำไปใส่ได้นะครับ ก็เฮ็ดให้รากพืช ดูดไปใส่ได้แม้แต่กระทั่งการเอาทรายไปกบไว้เงาต้นไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับทรายธรรมดาเขาเนี่ยเรากบเงาต้นไม้แล้วก็รดน้ำพอชุ่มเนี่ยครับหากพืชมันยังฟูขึ้นมาเต็มหนึ่งเพื่อมาหาอาหารอยู่ในหมองทรายทรายก่อสร้างเขาเนี่ยแหละครับที่จะเอาไปกบไว้หันนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักคือกันพี่น้องเมื่อเขาไปโรยรอบๆโคนต้นไม้นะครับจะเฮ็ดให้หากพืชฟูกระจายขึ้นมาขาวอากลากเลยนะครับมาดูดกินปุ๋ยใบไม้ผุใบไม้หยังนี่คือกันนะครับพี่น้องก็เข้าค่ายปุ๋ยระเบิดรากคือกันเพียงแต่ว่าเขาบ่เอาไปใส่ซื่อ เขาไปเฮอตามยี่ห้อนะครับ ไอ้ปุ๋ยระเบิดรากนะครับที่หมูมันเอาให้เบิ่งนะครับอยู่ตามร้านขายร้านขายปุ๋ยนะครับ อยู่ข้างๆเขาจะเขียนบอกแต่ก็บ่บอกว่าผสมอีหยังมีหยังแน่บ่บอกเด้บอกแต่ซื้อยี่ห้อก็บอกประโยชน์เท่านั้นนะครับ บอกคุณสมบัติโฆษณาแต่แนวดีๆแต่แต่บ่บอกว่ามันคือหยังผสมหยังมาเนี่ย ใส่หยังมาเนี่ยบ่บอกนะครับ เป็นผงสีขาวๆนวลๆเทาๆพอใจสะทุงว่าเอ๊ะแต่เกลืออยู่บ้านนี่ก็หลายอยู่นะใส่เบิดไปว่างใดนี่ เขาเจ้าแจกฟรีใช่ไหม น่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าปุ๋ยระเบิดรากนะครับเขียนอยู่ข้างกระสอบบอกว่าแก้ปัญหาดินกรด อ้าวมันคือเลยตัวนี้ ก็คือ ปรับสภาพดินให้ดินอยู่ในสภาวะเป็นกลางเหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนั่นเองปุ๋ยระเบิดรากตัวนี้นะครับ ต่อมาก็แก้ปัญหาดินขาดธาตุอาหารพืชโดยเฉพาะธาตุอาหารรอง แคลเซียม แมกนีเซียมซิลิคอน เหล็กทองแดงกำมะถันว่าซั่นนะครับเขียนไว้หั่นแต่บ่บอกว่า อาหารหลักอาหารรองมีธาตุอาหารอย่างเท่าใดก็บ่บอกอีกละนะครับ อุบไว้บ่เป็นความลับบ่ของบริษัท <laughs> ผู้ผลิตปุ๋ยนะครับต่อมาก็บอกว่าแก้ปัญหาพืชไม่กินปุ๋ย นะครับ การแตกรากไม่ดีนี่ก็เลยเอิ่นว่าปุ๋ยระเบิดรากนั่นเองนะครับ อ่าอยู่ในขางกระสอบเนาะพี่น้องเราไปหาเบิ่งเด้อนะครับต่อมาก็ช่วย ปรับโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุย เสริมสร้างการทำงานของจุลินทรีย์ได้ดีขึ้น นะครับจุลินทรีย์ในดินนั่นเองนะครับ ปุ๋ยระเบิดรากมีทั้งชนิดผงและชนิดเม็ดนะครับอัดเม็ดมากก็มีนะอัดเม็ดเนี่ยอาจจะสะดวกแน่ว่านพวดว่านพวดโลดส่วนเป็นผงก็ห้อยๆไปว่านบ่ได้มันจะเข้าดัง นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งไปค้นคว้ามานะครับ ไอ้ วัสดุปรับปรุงดินสารปรับสภาพดินนะครับพี่น้องซึ่งมีลักษณะเดียวกันกับปุ๋ยระเบิดรากนี่ละ มีเป็นผงสีขาวนวลๆเทาๆนะครับ ซึ่งมีชื่อเป็นทางการว่าโดโลไมต์นะครับพี่น้องนะครับ เมื่อไปศึกษาคุณสมบัติของโดโลไมต์แล้วมันคือกันกับไอ้ที่เขาเขียนไว้ข้างกระสอบปุ๋ยระเบิดรากนี่แท้ นะครับปรับแก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้ธาตุอาหารรองที่จำเป็นแก่พืชเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิคอน นะครับ เฮ็ดให้ดินร่วนซุย นะครับจุลินทรีย์ทำงานดีขึ้นอย่างสิไหมครับ ปูนโดโลไมต์ก็มีคุณสมบัติคือกันพี่น้องนะครับเพราะว่าในปูนโดโลไมต์ประกอบไปด้วย แคลเซียม แมกนีเซียม ซิลิคอนเหล็กทองแดงฟอสฟอรัสแล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆลดหลั่นกันลงไปแต่ที่มีหลายอยู่นี่ก็คือมีแคลเซียมพี่น้องมีแคลเซียม สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแมกนีเซียม ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็กรดซิลิคอนซึ่งเป็น แปร มาจากแปรสภาพมาจากธาตุซิลิก้านะครับพี่น้องแปรมาจากซิลิก้ากลายเป็นซิลิคอนเป็นกรดนะครับพืชสามารถนำไปใช้ได้เลยเพราะว่ามีอนุมูลเล็กกว่ามีอนุภาคเล็กกว่าซิลิก้านะครับ ซิลิคอนมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าซิลิคอนนี่นะครับเมื่อเขาไป อยู่ในเซลล์ของพืชจะเฮ็ดให้เซลล์ของพืชแข็งแกร่ง แข็งทนต่อการทำลายของโรคและแมลงนั่นเองพี่น้องซิลิคอนซิลิคอนครับปุ๋ยซิลิคอนพี่น้องเคยได้ยินเนาะ ปุ๋ยซิลิคอน ตา นะครับผสมกรดซิลิคอนนั่นเองครับกายยังกลับไปหาเบิ่งเอานะครับ <coughs> เมื่อศึกษาเบิ่ง คุณสมบัติของปูนโดโลไมต์แล้วมาคือปุ๋ย ระเบิดรากที่ขายนำร้านในแถวจังหวัดนะครับสรุปแล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นตัวเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาก็จะสะทุง ยืนยันเอาข้อคิวๆเป็นประกันว่าปุ๋ยระเบิดราก ที่ขายตามท้องตลาดน่าจะเป็นไอเดียวกันกับปูนโดโลไมต์ที่กรมพัฒนาที่ดินเขาเจ้าแจกให้เกษตรกรนำไปใช้ฟรี เพื่อปรับสภาพดินโดยเฉพาะค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับแก้ดินกรดนั่นเองพี่น้องแล้วครับแล้วก็ให้ธาตุอาหารเสริมสำหรับพืชนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าไอ้ปุ๋ยระเบิดรากที่เขาเจ้าเฮ็ดเขาขึ้นมาขายที่ บริษัทที่โรงงานผลิตขึ้นมาขายเนี่ยอาจจะเสริมธาตุอีหยังลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่กับบ่ลื่นนี่ บ่ลื่นภายในสิบหก สิบเจ็ดธาตุซึ่งเป็นธาตุอาหารของพืชเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กระสอบหนึ่งยี่สิบห้ากิโลเขาเจ้าขายประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับไอ้สำหรับปุ๋ยระเบิดรากระเบิดหัวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนกรดซิลิไอไอไอ ปูนโดโลไมต์นะครับแจกฟรีนะครับซึ่งกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลนะครับ ประมาณจักสองร้อยบาทนี่แหละพี่น้องสองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับคนใจซาทุงเคยซื้อร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับปูนโดโลไมต์เนาะ นะครับอ่ะนะครับพี่น้องเลือกเอาบัดนี้นะครับ ถ้าเป็นเช่นเดียวกันกับปูนโดโลไมต์ ก็ใส่โดโลไมต์ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ คนใจซาทุงเสื้อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าปุ๋ยระเบิดรากที่ขายตามท้องตลาดนั่นคือชนิดเดียวกันกับโดโลไมต์เนาะครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งจากคุณสมบัติเบิ่งจากเนื้อเบิ่งจากสีผิว ไอ คุณประโยชน์ต่างๆมันเว้าขึ้นกับโดโลไมต์เป๊ะทุกอย่างไหมนะครับโดโลไมต์กับคุณประโยชน์ก็คือจังคนจะสะทุ่งเว้ามาเนี่ยนะครับพี่น้อง แก้ดินเป็นกรดนะครับ ช่วยให้พืชดูดอาหารได้ดีขึ้นกระตุ้นการเกิดรากนะครับ แก้ปัญหาดินขาดธาตุอาหาร อิหยังสินะนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ธาตุอาหารแก่พืชโดยเฉพาะแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิกา ซิลิคอนนะครับก็คือกันไอ้ระเบิดรากนะก็เว้าคือกันนะครับ สรุปแล้ว <laughs> ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอานะครับเขาจะบอกว่าใส่กับยางพาราสั่นปุ๋ยระเบิดรากนะครับ ถ้ายางอายุเจ็ดปีขึ้นไปใส่ต้นละกิโล หรือกิโลครึ่งนะครับโรยรอบๆแล้วก็รดน้ำตามนะครับจะเฮ็ดให้รากฟูดินล้วนซุยมีน้ำยางไหลดีตลอดว่าซะเด้นะครับซึ่งกรดซิลิคอนไอ ปูนโดโลไมต์ก็มีลักษณะคล้ายๆนั่นเนาะพี่น้องเนาะแก้ยางนาตายได้น้ำนะครับ โดยเฉพาะพวกไอ้ ปุ๋ย ปูนโดโลไมต์นะครับพี่น้องเป็นวัสดุ ที่จริงบ่ได้บ่ได้มีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยเลยพี่น้องเด้อโดโลไมต์เนี่ยเป็นสารปรับปรุงดินนะครับถึงจะมีธาตุอาหารแต่ก็บ่อยู่ในพรบปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ไม่อยู่ในพระราชบัญญัติ ปุ๋ยนะครับเป็นเพียงสารปรับปรุงดินนะครับเพราะว่าจะเป็นพวกปูนวัสดุปูนทางการเกษตรทั้งเบิดเลยนะพี่น้องเนาะปูนขาวปูนโดโลไมต์ปูนม่านปูนผู้ไม้แร่ภูเขาไฟมื้อนี้นะครับพี่น้องซิลิคอกซิลิคอนซิลิก้า เอ่อ อีหยังอีก อีหยังอ่ะไคโตซานนะครับกลุ่มนี้บ่ถือเป็นปุ๋ยพี่น้องนะครับตามพรบปุ๋ยบ่ได้เป็นปุ๋ยแต่เป็นสารปรับปรุงดินนะครับพี่น้องนะครับโดโลไมต์คือกันนะครับฉะนั้นไอ้ว่าปุ๋ยระเบิดรากระเบิดรากถ้าทำมาจากโดโลไมต์ก็บ่เป็นปุ๋ยแล้วพี่น้องนะครับเป็นสารปรับสภาพดินปรับสภาพดินให้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ให้ดีขึ้นให้ค่าความเป็นกรดลดลง นะครับบ่ให้เป็นกรดหลายให้อยู่ในสภาวะที่เป็นด่างหรือกรดอ่อนๆที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชเช่นประมาณ หกจุดห้า หรือเจ็ดประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ แต่การใส่ก็ มีข้อจำกัดที่เดี๋ยวผมไม่ว่าเห็นว่ามันดีแล้ว ทื่นเอาทื่นเอาได้นะครับถ้าหากดินมีสภาพเป็นด่างจนเกินไปนะครับจะมีผลทำให้ธาตุอาหารบางอย่าง พืชเอาไปใส่บ่ได้เนื่องจากมันถูกตึงไว้นะครับฉะนั้นต้องใส่อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรตามที่ระบุเช่น ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือรองก้นหลุมในขณะปลูกนะครับปูนโดโลไมต์เนาะพี่น้องเนาะจะช่วยให้ พืชได้รับธาตุอาหารและกระตุ้นการงอกของรากได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ท่านที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับโรยโรยโรย ในแถวนะครับแล้วก็ ทอดมันปักลงไปนะครับกระตุ้นให้เกิดรากดีขึ้นอันนี้ก็เอิ้นปุ๋ยระเบิดรากได้คือกันแต่ถ้าจะให้ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นกว่าหันก็คือต้องใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะเสริมประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลดการใส่ปุ๋ยเคมีลงหลายเปอร์เซ็นต์เติบอยู่บ่อาจบ่กล้าว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกนะครับพี่น้องเพราะว่าในปุ๋ยเคมีนะครับ มันก็มีเพียงธาตุอาหารสามตัวเนาะ เอ็น พี เค นะครับแต่ถ้าเราใส่โดโลไมต์ร่วมนะครับก็จะมีธาตุอาหารรองเสริมเข้าไปนำนะครับจะเฮ็ดให้ประสิทธิภาพปุ๋ย ดีขึ้นเฮ็ดให้พืชนำปุ๋ยไปใส่ได้หลายขึ้นพืชจะเริ่มเติบโตดีขึ้นนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ครับ เอาสาระเกี่ยวกับปุ๋ยระเบิดรากมาฝากพี่ฝากน้องขวัญใจชาวทุ่งยืนยัน รับรอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าปุ๋ยระเบิดรากก็คืออันเดียวกันกับปุ๋ยโดโลไมต์นั่นเองนะครับ อ่ะพยายามได้ก็เฮ็ดเรื่องไปขอกับสถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านเด้อประสานไปหาหมอดินประจำหมู่บ้านก็ได้นะครับเพื่อจะเอาปุ๋ยโดโลไมต์มาใส่ปรับปรุงดินเนาะ นะครับขวัญใจชาวทุ่งเคยเอามาใส่เลยใส่กับต้นไม้ต้นหยังเฮาก็ปรากฏว่าจะเริ่มเติบโตติดหมากติดผลดีพอสมควรนะครับสารปรับปรุงดินโดโลไมต์เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ซึ่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับบ่แม่นเขาปรุงกันเองเด้เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับแร่โดโลไมต์นั่นเองนะครับพี่น้อง <coughs> ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่นัก วิทยาศาสตร์เศร้า อย่างละฝรั่งพุ่นละนะครับเขาค้นพ้อหมอนั่นซื้อโดโลไมต์ก็ตั้งเป็นโดโลไมต์ตามชื่อเพิ่นนั่น ค้นพ้อถ้าขวัญใจชาวทุ่งค้นพ้อก็คงจะเป็นสารขวัญใจชาวทุ่ง <laughs> อ่ะว่าเล่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่พอจังดอก <laughs> นะครับเอาคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ